สวัสดีครับก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนครับโอ้ดูจานไข่ครับ ออกลั่นครับ <laughs> ล็อกกี้ครับ195ครับ โอ้สวัสดีครับก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนครับ ท่านผู้ชมมาชมงานขุดลอกหนองผักปังครับ กับ SANY เนาะ 135C ครับ โอ้เสียงนิ่มครับ SANY ปาเบียเนาะ SY 135C ครับ ไม่กล้าเข้ามาแล้วครับ โอ้หัวเขียวนี่ล้างรถมาใหม่ครับ กลัวสาวไม่มองเนาะ <laughs> โชเฟอร์ไม่ใช่อาจารย์ลุยครับ อีกหนึ่งอาจารย์ครับมือ สองประจำตัวนี้ครับ SANY เนาะ ไม่ใช่ประจำหรอกครับ โกบิโก้ก็ขึ้นครับ ว่างคันไหนขึ้นคันนั้นครับ อาจารย์ลุยนี่ น่าจะเป็นมือสองครับ <laughs> เพราะว่าส่วนมาก คนนี้ได้มาเนาะ ดูครับจีตักใส่ โอ้ แค่นี้ก็จะเต็มแล้วพี่น้อง อุ้มได้อยู่ครับ ออกไล่กันกับเดก้าครับ โคบุสึครับฝั่งนู้นโอ้ฟังเสียงครับ ยุบย่นไหม ยุบย่นไหมโอ้ยุบย่นครับ ว้าวแรงครับ โอ้ของเขาดีครับของเขาดี แรงแรงแรง มาวางยากันครับเพราะว่าตรงนี้นี่เป็นร่องน้ำหมดครับ ไม่รู้ว่าคันไหนจะอยู่ครับ หัวเขียวก็มาแล้วครับ โอ้จัดวางยาหัวเขียวครับเข้าใกล้ๆร่องน้ำเนาะ <laughs> ของเขาแรงครับดูรถแรงครับว่าจะอยู่ไหม แต่ข่าวว่าของเขาดีครับคันนี้ เป็นเกียร์ช้าแล้วใส่เฟืองนี่เฟือง10ครับ เพื่อจะมาเพิ่มความเร็วบนท้องถนนเนาะ <laughs> เกียร์นี่ช้าอยู่แล้วครับ เกียร์ล็อกใหญ่เนาะ เสื้อลายครับ โอ SANY นี่ทำงานคล่อง ฝากกดติดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยครับ เพื่อนๆเข้ามาแล้วเนาะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ โอ้ เสียงนิ่มครับพี่น้อง เสียงนี่นิ่มมากครับ SANY เนาะ พอได้ครับ ยืนจ้วงอยู่ข้างบนนี่สบายๆครับ ดูครับ หัวเขียว ว้าว ฟังเสียงครับ โอ้ ควันครับ แหม เสียงแปดหลอดครับแบบนี้ <laughs> ไปเปลี่ยนปลายท่อมาใหม่ครับ เพราะว่าปลายท่อเดิมนี่ลั่นเกินครับ ลูกเขานอนไม่ได้ <laughs> ดังเกินครับ โอ้ 115 ครับ ดูครับ จะไหวไหม 115 เดิมครับ โอ้ ถอยลงน้ำแล้ว 115 โอ้ ไปใกล้คูมากไม่ได้ครับ ตรงนั้นนี่ ผมไม่เฉยครับ คูน้ำเนาะ 115 ครับ ครับ แหม่เสียง SANY นิ่มมากครับพี่น้อง ยืนอยู่ข้างบนนี่ดึงสบายๆครับ SY 135 ครับ SANY เนาะ เล็กพริกขี้หนูครับ 115 ออกครับ ดูครับ อยู่ไม่อยู่ อยู่ไม่อยู่ โอ้ ส่งครับ SANY ส่ง โอ้ ไหวครับ โอ้โห ได้อยู่ครับ แม่ส่งนิดนึงครับ น่วมเนาะ เป็นร่องน้ำครับตรงนี้ครับ ผมแค่พอรถมาได้ครับ <laughs> ดูครับ JO7C ตั้งลำแล้ว อาย115ไม่ได้นะ <laughs> 115เดิมเพิ่มเติมเกียร์ใหญ่ครับเมื่อกี้ นี่ก็ JO7C ครับฮิโน่ ตัวนี้นี่สวยนะครับ ตัวนี้สวย ก็สวยคนละแบบครับ กับเมกาครับ โอ้ฮิโน่ครับ ฮิโน่300ครับ <laughs> เดิมทีนี่น่าจะเป็นรถน้ำแข็งครับ มา ใส่กระบะต่อกระบะ วิ่งดินครับ หัวนี่เล็กๆครับ ดูครับ จะเต็มแล้ว โอ้ด้านหน้านี่ยุบแล้วนะ โอ้จัดหนักครับรอบนี้ <laughs> ฟังเสียงครับไอ้ โอ้เรียบร้อยครับดับครับ โอ้ ยังไม่สตาร์ทเลย <laughs> ไปอีกแล้วครับ โอ้ ยังไม่สตาร์ทนี่แมคโครนี่ดันส่งเนี่ย <laughs> ออกนิ่มครับออกนิ่ม มาแล้วครับฮิโน่300ครับ โอ้รุ่นนี้ XZU ครับ <laughs> ไม่ใช่ FXZ นะครับอันนี้นี่ XZU ครับ <laughs> โอ้คอกสูงครับ <laughs> มาจัดหนักจัดเต็มครับเทอร์โบครับ เครื่องนี้150ครับเห็นว่า150เทอร์โบเนาะ เจ้าของ พูดให้ฟังอยู่ครับ รอดูว่าจะแรงไหม โอ้ SANY จ้วง ด้านบนนี่คล่องครับ ส่วนโคบุสึนี่ เหงาครับ <laughs> อู้ จัดหนักจัดเต็มครับ <laughs> ดูครับ เท่าหัวแล้วครับ ดินนะ โอ้ย ของเขาดีครับ ดูครับ ไหวไหม ฟังเสียง เฮ้ย โอ้ ขาดไม่ขาด โอ้โห โอ้ ฝาท้ายเปิดเลยครับ โอ้โห โอ้ ได้อยู่ครับ โอ้ ฝาท้ายนี่เปิดออกเลยครับ โดนปุ้งกีเมื่อกี้ครับ โอ้ จะถึงรอบแล้วครับ เพื่อนเข้ามารับชมแล้วนี่ ฝากกดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวต้องขอตัวไปขับรถก่อนครับ ฝากกดติดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยครับ สำหรับคลิปนี้นี่ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ